พาไปเปิดโลกของไข่ผำกันบ้างนะคะ superfood แห่งอนาคตค่ะที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการนะคะพร้อมกับคุณประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ในเม็ดจิ๋วสีเขียวนะคะในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะที่ฟาร์มเกษตรผสมผสานอาหยางนะคะพบกับภูมิปัญญาท้องถิ่นในการเก็บแล้วก็ในการเก็บเกี่ยวนะคะแล้วก็นำมาแปรรูปค่ะมาปรุงได้หลากหลายเมนูเลยนะคะสู่โอกาสสร้างรายได้แล้วก็สุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรับชมจากรายงานค่ะ
เนื้อที่ภายในโรงเรียนบ้านตะเนาะแมเราะมีฟาร์มเกษตรอินทรีย์อาหยางอยู่ภายใน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจทำเกษตร คุณชัยพล ชาญวิระวงศ์เกษตรกรที่หันหลังให้กับอาชีพฟรีแลนซ์ในเมืองใหญ่ เลือกกลับบ้านในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ลงมือปลูกผักด้วยใจรักที่จะทำเกษตรแบบผสมผสาน ลองผิดลองถูกมานับครั้งไม่ถ้วน และในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เลือกที่จะเพาะไข่ผำพืชอีกหนึ่งชนิดทำเงินได้ดี ได้ชื่อว่าเป็นซุปเปอร์ฟู้ดขุมทรัพย์โภชนาการ
ก็แปลงเกษตรที่นี่นะครับผมก็ทำเกษตรหลายอย่างทั้งเกษตรไฮโดรโปนิกแล้วก็เกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็ยังมีเจ้าไข่ผำ ทดลองทำมาพื้นเมืองของทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับเขานำมาประกอบอาหารกันใครๆก็สนใจที่อยากจะลองทานดูครับเป็นกระแสในเรื่องของฝรั่งให้การยอมรับว่าเป็นผัก superfood นะครับผมมีคุณค่าทางอาหารสูงมากๆเลยนะครับเทียบเท่ากับผักชนิดอื่นๆผมก็สนใจที่อยากเอามาทดลองเพาะที่ฟาร์มดูครับผม
ไข่ผำเป็นพืชที่เติบโตในแหล่งน้ำจืด เช่นหนอง บึง และแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยมีลักษณะคล้ายเม็ดไข่ปลาที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย งานวิจัยทางโภชนาการระบุว่าไข่ผำเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน รวมไปถึงวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เช่นวิตามิน A วิตามิน B12 แคลเซียม และธาตุเหล็ก คุณสมบัติเหล่านี้จึงทำให้ไข่ผำเป็นแหล่งโภชนาการที่เหมาะสมสำหรับทุกวัย
เขามีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับแล้วก็ เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะครับไม่ฝรั่งเขาก็เดี๋ยวนี้เขามีงานวิจัยมาเขาก็ยอมรับนะครับว่าเจ้าไข่ผำเนี่ยยกให้เป็น superfood เลยนะครับเพราะว่าธาตุอาหารในปริมาณ100 กรัมเนี่ยเทียบเท่าเรากินกับไข่ไก่ถึง9ฟองหรือว่าเยอะกว่านั้นเลยครับแล้วก็พวกไฟเบอร์วิตามิน A B C กรดอะมิโนต่างๆเนี่ยก็สูงมากๆเมื่อเทียบกับผักใบทั่วไปเลยครับผมเรื่องของการเพาะปลูกเนี่ยก็ ปลูกได้ง่ายดูแลง่ายแล้วก็เขาเป็นพืชที่โตไวที่สุดในโลกก็คือว่า รอบในการเก็บเกี่ยวเขาเนี่ยเร็วครับผมเราก็สามารถได้มีรายได้หรือว่า เงินเนี่ยในการ หมุนเวียนเร็วขึ้นครับผม
สิ่งที่ทำให้ไข่ผำโดดเด่นคือความยั่งยืนในกระบวนการผลิต เพราะเป็นพืชขนาดเล็กที่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ใช้น้ำน้อย และไม่ต้องใช้พื้นที่มาก สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมี หรือสารเคมีกำจัดศัตรูพืช มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่ำ เมื่อเทียบกับการเพาะปลูกพืชชนิดอื่น ๆ ที่ให้โปรตีนสูง หรือการเลี้ยงปศุสัตว์เชิงอุตสาหกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณมาก
เริ่มแรกผมก็จะเอามาทดลองเลี้ยงในกระมังแบบเล็กๆดูนะครับว่าศึกษาพฤติกรรมศึกษาวงจรชีวิตเขาว่าเขาเจริญเติบโตยังไงต้องการแสงแดดหรือว่าปุ๋ยธาตุอาหารอะไรนะครับคราวนี้พอเราเริ่มทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็เรียนรู้ครับว่า วิธีการเลี้ยงยังไงคราวนี้ก็เริ่มขยับขยายทำเป็นบ่อใหญ่ขึ้น แล้วก็ เขาเรียกว่าก็ศึกษาดูของเรื่องโรคแล้วก็แมลงแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดกับไข่ผำมาครับการเลี้ยงผำเนี่ยมันอยู่ที่น้ำถ้าเราทำน้ำให้มีคุณภาพเราก็สามารถเลี้ยงได้ทุกพื้นที่ครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนำไปเพาะเลี้ยงแล้วก็ทานเองในครอบครัวครับผมน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างรายได้เราด้วยแล้วก็เรื่องของสุขภาพเราด้วยครับผมก็ฝากด้วยนะครับใครสนใจที่อยากจะเพาะเลี้ยงไข่ผำเนี่ยก็ ติดต่อผมมาได้ที่เพจอาหยางนะครับแล้วก็เบอร์โทร 0988199778 นะครับโทรมาในเรื่องของการปรึกษา วิธีการเลี้ยงหรือว่าการทำเกษตรอื่นๆเพราะว่าผมก็ปลูกหลายอย่างครับทั้งผักไฮโดรโปนิกแล้วก็ผักอินทรีย์ที่ปลูกกับดินนะครับแล้วก็ยังมีการเลี้ยงผำต่างๆนะครับ
ความท้าทายด้านโภชนาการและสิ่งแวดล้อม การค้นหาแหล่งอาหารที่ยั่งยืนและมีคุณค่า กลายเป็นสิ่งจำเป็น ไข่ผำคือขุมทรัพย์โภชนาการตอบโจทย์ดังกล่าว เป็นซุปเปอร์ฟู้ดจิ๋วแต่แจ๋วที่สร้างสมดุลเป็นแหล่งอาหารที่มีความมั่นคงและยั่งยืนอย่างแท้จริง โดยฟาร์มเกษตรอินทรีย์อาหยางพิสูจน์ได้แล้วว่า ไข่ผำไม่ใช่เพียงแค่เป็นพืชน้ำธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ความสำเร็จในการเชื่อมโยงเกษตรกร เกษตรกรรม โภชนาการ และสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา